เห็นบ่ สวัสดีจ้าพี่น้อง สวัสดีงามๆ โอ้ย ยากหลายอย่าง มื้อนี้อยู่ผู้เดียว น้องพิมพ์ไปโรงเรียนได้แล้วมื้อแรก ไข้เป็นอาทิตย์เลยพี่น้อง ไข้ มันพอได้หน่อยกะไปเฮ็ดงาน ตาขี่รถไปวัดมั้ง มากินข้าวกับน้องบีพี่น้อง เห็นบ่ มา หมกไข่ปลาเนี่ย หมกไข่ปลา แม่เราเอามาหมก หมกหม้อ บ่ได้หมกใบตอง บาดนี้ก็เกิดอุบัติเหตุกับน้องไม้อีก โอ้ย หัวสิปวดเมื่อยเลย เมื่อยล้า ไปเล่นฟุตบอล เล่นฟุตบอล เล่นโก จับโกนำ บาดนี้สิแม่นเอามือฮับคือจั่งใด เจ็บ ช่วงจั่งซี้ เจ็บ น้ำแข็งลงคอ ต้องกินน้ำลงก่อน ลืมคาว คอแห้ง เจ็บ ไข่มันบ่หักพี่น้อง ดีที่มันบ่หักจนแม่สูนน่ะมื้อวานนี่ จนจะไห้ มื้อก่อนเล่นบอลเล่ มันเจ็บ เจ็บขาหรือหยังนี่ล่ะ แต่ว่าแฮ่งบ่เป็นขนาดนี้ วันกลับมามือตกแต่แสะ ใครแต่ว่าไปหาหมอมันก็บ่ได้ร้ายแรง มันเป็นคล้ายๆ กล้ามเนื้อมันฉีกซื่อๆ มันเอานี่ฮับไหมพี่น้อง มันมาถืกแขนฟุตบอล มันกระแทกซื่อๆ อักเสบ คันแม่นหักละคักเลย ยังเป็นข้างถนัดพร้อม เป็นข้างขวา ข้างเขียนหนังสือ เลยเอายาให้กิน เอายาทา มื้อเช้ากะทายาพันผ้าไปซะก่อน บ่ยอมหยุด แม่ว่ามันสิเขียนหนังสือได้บ่ล่ะไม้ เขียนได้คือเก่า แฮ่งเป็นข้างแขนเจ็บ แม่แล้วว่า โอ้ยเนาะ เงยคอก็สิบ่ได้เนาะกูนี่เนาะ หั่นดอก แม่กับแม่ใหญ่สิล้มเนาะ จักสิมึงไผ เขามาเว้าเรื่องลูกให้ฟังมื้อนี้ เกิดอุบัติเหตุนำน้องไม้นิดนึง บ่ร้ายแรงดอกพี่น้อง ย้านถืกแม่ด่า หยอกหยอกเฮาบัดนี้ ย้านถืกแม่ว่าให้กับแม่ใหญ่ จ่มอยู่ บ่แม่นบ่จ่มเด้ แล้วไผบอกมันไปเล่นกระดอกกระเดี้ยหั่นดอก เล่นบ่ระวังฮอดยามมันสิเจ็บแล้ววะ แนวมักตะกร้อ ฟุตบอล บัลเล่ต์ มักเล่น ยังอยู่ ม.ใหญ่แล้วแม่ว่าระวังเอาแน่หั่นดอก น้องก็คงจะดีขึ้น น้องบีก็แฮ่งหอบขึ้น ไอบาดนี้มาหอบขึ้นอีก มีแต่คนป่วย แม่ก็เจ็บคอ อันนี้กุนเชียง หมกไข่ปลา ให้ผู้ใดหมานเลขบ่เมื่อวาน แม่เลาซื้อ 65 มาออก 64 เมื่อยคือกันเด้อน้องบี เป็นคือสิวินๆ นี่ เป็นอาการคือจั่งสิน็อกจั่งใดนี่ล่ะ อยู่ผู้เดียวแนมซ้ายแนมขวาอยู่ หูเป็นหูแนวใดบุ คือจั่งได้ยินเสียงอีหยังนี่
ข้อไก่แล้ว
เป็นไงบ้าง มากินกับคอไก่แล้ว
ข้อไก่
ให้ซื้อคอไก่สองไม้ น้องบีเลย อันนี้หมกไข่ปลา โอ้ อากาศเปลี่ยนแล้ว สิเป็นหวัดเป็นฮ้อน
นั่นดิ
มา มา มาอีกแล้ว ฮะ เคลียร์ทั่วทีปทั่วแดนเด้อเดี๋ยวนี้ กวาดลงดีปานใดบัดนี้ เคลียร์ใบไม้ขึ้นมา บ่ได้เอาฮอดยาให้อีเอื้อยกินมื้อเช้า แม่มัดผมขึ้นให้ มือเพิ่นมัดบ่ได้ ตาก็บีบแกพอดี แล่นเลย ฮะ จับปิ้งซะเนาะ ปิ้งเป็นโตเป็นโตโลดซ้ำเนี่ย พ่อเด้อ ใจดีเด้อ ปิ้งเป็นโตเป็นโตโลดนะพี่น้อง มันมีผู้ขาให้วะ มาฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามนำแหน่ น้องบีคาชาร์จอันนั้นอยู่ แบตมันบ่เข้า เดี๋ยวสิลงคลิปให้เบิ่ง หยังเหี่ยเขาเหี่ยวะ อ่ะ มื้อนี้ขอตัวไปก่อนพี่น้อง ขอบพระคุณหลายๆ ที่ติดตามนะ เว้าจ๋าสู่กันฟัง ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามนำ หมกไข่ปลาแซ่บๆ นำกัน ไปก่อน อาการบ่ดี สวัสดีจ้าพี่น้อง